สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีผู้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ บ่ได้กรีดยาง 1 อาทิตย์เต็มๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กรีดยางก็หาอยากหากินแล้วครับ ใส่เบ็ดไว้ตั้งเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนมาไต่เขียดอยู่ในสวนยางนี่ใส่ <laughs> เขียดหลายพอได้อยู่ครับ ได้ 10 กว่าหลัง ใส่ไว้นำสระนี่แหละครับ น้ำเต็มถ้วยเลย ยางก็ได้ เบิ่งครับ ใส่ไว้ดีละหลังแรกแล้ว นี่ มันก็ติดนุ่งๆ มันเขียดบ่ละ <laughs> นี่มันปลาติด เออ ที่ขึ้นเข้ายังสิ น้ำลดบ่ <laughs> เออ พี่น้อง กดอ่ะ เออ นกกันนั่น บ่ติดครับ <laughs> หลังแรกบ่ได้พี่น้อง เมื่อคืนได้อยู่นี่ครับ อยู่หลังตรงนี้ล่ะ สองราย สองราย โอ้ น้ำมันลด ขึ้นน้ำหลายกว่านี้เด้นี่ มันน่ะเขียดลอย <laughs> เออ เก็บก่อนครับ แหวสองหลังเลยพี่น้อง ไปกันหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังต่อไปกันครับ ใส่บล็อกกอกล้วยนี่แหละ สองหลังแห้วครับ เช้านี้ยังไม่มาเลย สิมีตัวบ่เนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้เนาะ แห้วอีกแล้วพี่น้อง นั่นครับ เขียดยังดิ้นอยู่ โอเค ขออนุญาตปลดก่อน ตามพี่น้อง ดูกันหลังใหม่ หลังที่สามก็แห้วครับ หลังที่สี่บัดนี้สิเป็นจังไดพี่น้อง หลังที่สี่กันสิ เอ้า ใส่ไว้เนี่ย บ่งกอเอ้ย ปุกเนี่ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเป็นจังได โอ้ คันหมูพี่น้อง คันหมู อยู่รอบๆ เดี๋ยวตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นคันเบ็ดบ่ครับเนี่ย พุ่นน่ะ หมูลงพุ่น เดี๋ยวตั้งกล้องกันนะ ไปล้มด้วยกล้องเลย เบาๆ พี่น้อง โอ้ย เบาๆ แต่จะไม่อยู่แล้วแหละเบาๆ โอ้ยบ่อยู่อีหลีขาดปาก ขาดปากครับพี่น้อง ขวัญเราเอาเลยแต่จะเป็นปลากินปลาไหล ขาดปากขาดปาก ที่พอท่านในมันนี่พี่น้องเศร้าเลย แห้ว แห้วหลังที่สี่แล้วไปพี่น้องไปหลังที่ห้ากันครับ เสียงน้ำตนกากากอยู่ หลังที่ห้าเป็นยังไง สี่ห้าคือสามหลังที่ผ่านมาบ่สี่หลังที่ผ่านมาบ่เอาพี่น้อง คันหมูอีกแล้วคันหมูอีกแล้วนี่นี่นั่นนั่นนั่น มีตัวปะ มีตัวอยู่ไหม บอกแม่งมันนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่อยู่อีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องขอเก็บไปก่อนเด้อ แอคชั่นมันตัวครับ <laughs> หาหลังผ่านไปพี่น้อง ยังไม่มีตัว ยังไม่มีผลงานเลย ไปกันต่อครับ เช้านี้จะแห้วไหม โอ้สาเพิ่น ใส่ปลาสาใส่แบ่งกันกินครับเจ้าของสาเพิ่น <laughs> แบ่งกันไปกินเพิ่นเนาะ โอ้พี่น้อง เมืองหลังนี่บาทนี่ ไอ้คือเป็นจังซี่คือโกงคักแท้ มีตัวไหมอยู่ไหม นะครับ ปวด ตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่างง่อยลงสานะ บอกอยู่คนนึง อู้ หวานแห้ง โอ้ ปลาขวาน พันคักพันแน่เลย เส้นนี้ขึ้นได้อยู่ มันขึ้นไม่ได้เลย เออ เอาว่าบ่มี โอ้ วานบ่มีตัว โอ้ พี่น้อง พู้นน่ะ ใหญ่เลยครับ โอ้ แต้มแรกของเช้านี้ครับ มันๆ พี่น้อง มันๆ เอียน เอียน ดูครับ เอ้ย ยาวอาดลาดเลย ไปพี่น้องไป ไปครับผม หลังที่ 5 หลังที่ 6 ไม่แห้ว หลังที่ 7 เป็นจังใดพี่น้อง นั่น นั่น เบิ่งคันเบ็ด แอคชั่นโกงโค้งเลย เบิ่งตัวพี่น้อง อยู่วะ ตัวไหม โอ้ ไม่อยู่ บ่อยู่ครับ ครับ <laughs> โอ้ หก เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว แห้ว นี่ครับ ไม่มีอะไรเลย ลงบ่ ลงบ่ อย่ามีตรงความ โอ้ย ขี้เกียจอายาย
ขี้เกียจอายะอยู่
ปากไอ้พี่อยู่ต้องเลือก ต้องเลือก ขี้เกียจอายะเลย ไปพี่น้อง เบิ่งตัวละ เบิ่งเบ็ดต่อ เอาอุปกรณ์ก่อน โอ้ย หลังนี้ก็ไม่มีอะไร ต่อครับ ต่อพี่น้อง น้ำโตนสาจากกาก เอา ใส่ละเบ็ด เอาพี่น้อง เบิ่งคันนี้ เบิ่งหลังนี้ เบิ่งหลังนี้ นะ โอ้ย หมุนลงคักเลย พี่น้องดู เบิ่งกล้องกันนะครับ ตั้งกล้องก่อน โอเค เอา ขาด โอ้ จังเลยพี่น้อง ขาดเทิงคอ ขาดเทิงปาก <laughs> พู้นน่ะ คอเบ็ด เหลือแต่ดวง โอ้ บ่ติด บ่ติด ปลาแฮงคักอยู่ มันจะเอาอยู่นี่มื้อคืนสามรอบพุ้นนี่พี่น้อง ผมมายามนะ กินเหยื่อเล่นตั้งสามเทื่อ สามตัว ตัวที่สามนี่ โอ้ย เก่งคักปลาตัวนั้นพี่น้อง กินเหยื่อมื้อคืนสองรอบ หล่อนสองรอบเลยเด้ ไปเบิ่งหลังนั่นครับ เข้าไปนี่หั่น รู้สึกว่ามันจะนิ่งๆ นะ เหมือนกัน เขียด <laughs> เขียดลอย ขึ้นน้ำหลายกว่านี้เด้นี่พี่น้อง ครับ ยังดิ้นดองแดงดองแดงอยู่ <laughs> อ่ะครับ ขออนุญาตเก็บครับ พี่น้อง เบิ่งหลังนี่บาดนี่ นั่น เป็นจังใด เป็นจังใด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอาตั้งกล้องก่อนพี่น้องครับ ตั้งไว้ทางใดอะ พี่น้อง ขาดปาก ขาดปาก ไม่ได้ตัว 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 ไปต่อครับ ต่อ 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 นี่ก็ไม่ได้ตัว ครับ เบ็ดยังชี้คือเก่าอยู่ ไปพี่น้อง แห้วครับ แห้ว เบ็ด 10 กว่าหลังแล้ว 14 13 ละ 13 หลังละ เพิ่งได้แต้มเดียวครับ ปลาไหล <laughs> สงสัยมันสิไปได้แต่เมื่อคืนนี่พอแล้ววะ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เข้าไปดิ ข้างหน้าเราหลังสุดท้ายแล้วนะ เออ นิ่งๆ อยู่ นิ่งๆ อยู่นะ ยังมีเหยื่อยังติดค้างอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ เก็บเบ็ดก่อน ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ บ่หมานปานใดพี่น้อง 14 หลัง 15 หลังได้หนึ่งแต้มครับ เมื่อคืนได้ปลาช่อนห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่คลิปนี้ก็ลาพี่น้องแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ